โอเค
เดี๋ยวถังจับโชคจับเลขให้ป้าหน่อยนะเร็วเร็วเร็วจับเอางานจับมาเอามาให้ป้าหน่อย มาคาบมาให้ป้าหน่อยเร็วลูกคาบมาคาบมา คาบมาเลย คาบเอาสิลูกคาบเอา มาเร็วเร็ว มาก่อนถังเร็ว โอ้ยไม่ต้องเอาบทถังนี่ลูกเอาอันเดียวมาเร็วเอากระดาษมา จริงๆคือน้องคาบไปแล้วอ่ะมันก็เลย มาถ่ายไม่ทันแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
มันคาบแล้วมันไม่อยากคาบแล้วแหละเชื่อเราสิ
เอาใหม่ปิดฝาแล้วเปิดใหม่
ถังคาบเลยนะ เมื่อกี้มันคาบง่ายมากคาบแล้วก็ออกมาให้ใส่มือใส่ปากเราเลยนะ อันนี้คือเขาให้แล้วอ่ะไม่คาบแล้ว
ให้เลขอะไรครับ
017มาถังลองคาบอีกทีลูกมาเร็ว
มานี่เร็ว
นะ ไม่สนใจแล้วคาบแล้ว
มาเร็ว
มาคาบสาธิตวิธีการคาบให้ดูก่อนเร็ว
เร็ว
มาสาธิตวิธีการคาบให้คนดูก่อนเร็วลูกว่าคาบยังไง ไม่เอาแล้วอะไม่อยากคาบแล้ว เมื่อกี้หนูคาบยังไงเมื่อกี้คือคาบแบบเป็นใบเลยนะคาบเป็นใบแล้วก็มาใส่ให้ที่มือเราเลยอะ ลูกออกมาได้ก่อน อ่ะคาบอีกตัวหนึ่งคาบอีกใบหนึ่งคาบอีกใบหนึ่ง เอาอย่าคว่ำ
มานี่มานี่
ก็คือคาบให้ดูเฉยๆไงก็เขาก็รู้แล้วว่าเขาคาบไปแล้วอะ
สอง เลขสองเลขสองครับ
เขาคาบไปแล้วไงเมื่อกี้เขาคาบไปแล้ว มาคาบใหม่ลูกนะ ไม่เอาแล้วอะไม่คาบแล้ว ก็น่าจะได้แค่นั้นแหละ รอบแรกเมื่อกี้เราบอกให้เขามาคาบให้ดูเฉยๆเขาก็เลยมาคาบให้ดูเฉยๆไปแล้วเล่นแล้ว
มาเร็วมาเนี่ยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว มาหาตังค่าอาหารก็เร็ว
เล่นอะไรอ่ะจิ้งจกมันอ่ะ
ไม่ใช่
แมงมุม
แต่งเลขมาดิ
ถัง ถังเอ้ย